สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเห็นน้ำที่มันเป็นฟองๆตรงนี้ไหม มันคืออะไรใช่ไหม ตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะ ชาวบ้านที่นี่บอกว่ามันคือช่วงที่ปลาผสมพันธุ์กัน ปลาจะว่ายทวนน้ำขึ้นไปแล้วก็ไปตีฟองที่ด้านเหนือ เขาเรียกว่าอะไร เหนือต้นน้ำเหรอ ต้นน้ำทางเหนือ เออ เหมือนกับแซลมอนอะ เคยดูสารคดีป่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู โอเค เอาแบบเรียวๆนะ ตอนนี้กระแสของพี่ฟ้าใสมาแรงเนาะ บอกว่าลง YouTube อะไม่ต้องตัดเลย ให้มันดูเรียวเรียวเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราตัดเยอะก็ใช้เวลาในการทำคลิปกว่าจะออกมาได้เนาะ เออ นี่ผมอยู่ที่ม่อนเปิงมางนะครับ กำลังขี่จักรยานแล้ว โอเค เดี๋ยวพาไปดูปลานะครับ มันจริงไหมนะ ที่เขาบอกว่า ปลาขึ้นไปวางไข่ ผสมพันธุ์กันแล้วก็ขึ้นไปวางไข่นะ โอเค ตรงนี้เป็นบรรยากาศของเดือนเมษายนนะครับ ช่วงที่หน้าร้อน หน้าร้อนอาจจะดูแห้งๆไปหน่อย แล้วก็นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะครับช่วงนี้ ใครที่มาหน้าร้อนแล้วก็ <laughs> กระดิ่งไปหนึ่งกลุ่ม ใครที่มาหน้าร้อนนะครับ เป็นช่วงที่ต้องดูจังหวะด้วยจริงว่าไม่มีหมอกควันนะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค ไม่ต้องแย่งกันเที่ยวอ่ะ คนไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันไม่เขียว <laughs> มันไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ แล้วก็บางที่พักบางรีสอร์ทหรือว่าร้านคาเฟ่ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะปิดกันนะช่วงแบบหน้า low season นะครับ แต่ข้อดีก็อย่างว่าแหละ มันก็เนิบๆ เออ จะได้อีก feel หนึ่ง โอเค นี่ผมอยู่ที่เขาเรียกว่าฝายบ้านผาเทือกนะครับ อ่ะ เราจะจอดกันตรงนี้ก่อน เรามีน้องหมามาด้วยนะ น้องหมาของรีสอร์ทตามมาด้วย ชิฟฟ่อนเร็ว ชิฟฟ่อนเร็ว สวัสดี มาด้วยเหรอ ฮะ ไม่ร้อนเหรอ เออ อ่ะ จอดตรงนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร รถไม่ค่อยมีด้วย มันเป็นถนนในหมู่บ้านนะครับ มันเป็นฟองแบบนี้เลยนะครับทุกคน มันเป็นฟองที่มันไหลจากเนี่ยต้นน้ำอ่ะ แต่ไม่ใช่ ยังไม่สุดนะ ต้นน้ำจะมีตรงนู้นสะพานที่จะเป็น มีพวกแบบปลาอะไรว่ายกันเข้าไปเยอะมากเลยนะ ปลาว่ายเป็นฝูงเลย ว่ายแบบโขดหินเนี้ยขึ้นไป หลายคนจะเคยเห็นในคลิปนะครับ ที่ปลาขึ้นไปวางไข่บนต้นน้ำ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฝาย มันคือฟอง มันก็จะเป็นฟองของน้ำเชื้อปลานั่นแหละ เพราะว่าปกติมันจะไม่มีไง รีสอร์ทที่ผมมาก็คืออยู่ เลยตรงโค้งของแม่น้ำตรงนู้นนะรีสอร์ทจะอยู่ติดน้ำเลย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นนา ตอนนี้ก็เขาไม่ได้ปลูกอะไรนะ รออีกประมาณ2-3 เดือนก็ ที่นี่เขาลงข้าวไวนะครับ2-3 เดือนเดือนนี้เมษาใช่ไหมเดือนเมษาพฤษภามิถุนา ประมาณนี้มิถุนาครับอำเภอบ่อเกลือ จะปลูกข้าวไวนะไวกว่าอำเภอเมืองน่านนะครับ ก็ ที่นี่จะเริ่มเขียวตั้งแต่มิถุนาไปปลายๆละเข้ากรกฎานี่ก็คือ สวยแล้วนะ <coughs> เอา ชิฟฟ่อนชิฟฟ่อนน้อง อ่ะต่อตะกี้สายเข้า โอเคครับ เดี๋ยวไปดูโซนเหนือกันแล้วกันนะโซนเหนือกันไป สงสัยกันไหมว่าทำไมเสียงของผมเป็นแบบนี้ ตอนนี้คือเป็นหวัดนะ เป็นหวัดนิดหน่อย2 วันละใกล้จะหายละ ที่มาอัดคลิป แล้วก็ขี่จักรยานแบบนี้ เพราะว่า ไหนๆก็อยากจะขี่จักรยานแล้วอยากจะ ตากแดดฆ่าเชื้อไปด้วยนะ ก็เลยอัดคลิปไปเลย โอเค ชิฟฟ่อนเร็ว <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วครับ จะเห็นรถของ ชาวบ้าน เขาจะเริ่มเข้างานกันแล้วนะเขาก็เลย กลับขี่รถกลับไปทำงานแต่ละที่กันแล้ว ส่วนใหญ่ พักเที่ยงแล้วก็ไปกินข้าวที่บ้านกัน หรือว่าไปหากินแบบ ก็จะมีไม่กี่ร้านอะช่วงเนี้ยนะครับ เพราะว่า ร้านเปิดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เฮ้ยมันมีจริงเหรอวะโอเค เด็กๆเราจะจอดตรงนี้กันแล้วกัน ทุกคนเห็นปลาไหม ปลาโอเค นี่ มีป้ายบอกเลยนะห้ามจับปลา อะไรวะเนี่ย เขตอนุรักษ์สัตว์น้ำโอเค ชิฟฟ่อน ไหนๆเราก็มาตากแดดฆ่าเชื้อ ไข้หวัดไม่ได้เป็นไข้ดิ เป็นหวัดนะคัดจมูก แสบจมูกแสบโพรงจมูก ไม่มีไข้เลย เขตอนุรักษ์ซูมเข้าไป นี่นะห้ามจับ ห้ามจับเลยนะเห็นไหมปลา เนี่ยคือ มันกำลังจะผสมพันธุ์กัน นี่คือลำน้ำมางนะครับอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน อันนี้ก็เกือบเป็นต้นน้ำของที่จังหวัดน่านแล้วนะ ต้นน้ำน่านเป็น ไม่เป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำน่าน แต่ต้นน้ำน่านจริงๆจะอยู่ ตำบลขุนน่านนะครับขุนน้ำน่านตรงนู้นจะเป็นของ ต้นน้ำน่านจริงๆเลย <coughs> ชิฟฟ่อนชิฟฟ่อนชิฟฟ่อน ชิฟฟ่อน เร็ว โอ้ย อ่ะ นี่ มันเหมือนกับแยกเป็นสองฝั่งนะ สองสาย สายฝั่งซ้ายฝั่งขวา คือที่นี่คือป่าใหญ่จริงๆนะ อำเภอบ่อเกลือนี่คืออยู่ในป่าเลยจริงๆนะครับ เนี่ยธรรมชาติจริงๆเลยนะทุกคน รู้สึกสดชื่นดีนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานศรีอุดมโชคบ้านนาขาม พาไปดู มันจะมีช่วงก่อนหน้านี้รอบหนึ่งอะที่ปลาขึ้นมา คือว่ายทวนน้ำมาตรงนี้เลย เนี่ยว่ายทวนขึ้นไปว่ายทวนไป แล้วก็ไปผสมพันธุ์กัน นี่มีอยู่ มีอยู่ มีปลาอยู่นะ เดินลงไปทางไหนได้บ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ เฮ้ย อะไรวะ ไปนู่นละ ชิฟฟ่อน หมาของรีสอร์ทนะ อะไรวะเนี่ย รักษาความสะอาด กินแล้วเก็บด้วย ตรงนี้มีกล้องวงจรปิด ไหนวะกล้อง ดูก่อน อ๋อ กล้องรูเข็มหรือเปล่า นี่ เออ น่าจะเป็นที่หนึ่งที่มีคนมาแบบพักผ่อนกันนะ เขาไม่ได้มีร้านค้าอะไรมาตั้งจุดนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่ผมแล้วกัน ไม่ได้มีร้านค้าร้านอะไร เออ ก็โอเคนะ เดี๋ยวขอรีเช็ควิดีโอแป๊บนึง ไปกันต่อ โอเค ไปกันต่อ ใครเป็นคนคิดว่าลิดีวะ อำเภอบ่อเกลือมีทั้งหมดสี่ตำบลนะ มีตำบลบ่อเกลือ บ่อเกลือเหนือ บ่อเกลือใต้ ภูฟ้า แล้วก็ตำบลดงพญานะครับ แต่ก่อนอะที่อำเภอบ่อเกลือเนี่ยขึ้นกับอำเภอปัวนะครับ แล้วหลังจากนั้นมาก็มีการขยายตัวของประชากรมากขึ้น ก็เลยแบ่งเขตเป็นอำเภอบ่อเกลือแยกออกมานะ <coughs> นี่ผมจะพาไปที่เราเห็นปลาอะไรเงี้ยครับ ผมจะลงไปดูด้านล่างหน่อย ไม่ได้ไกลมากนะครับ ลงได้หรือเปล่า ก็น่าจะลงได้แหละ <coughs> เฮ้ย ทุกคนดูดิ เดี๋ยว ดู ทุกคนดู วัว ควาย ควาย เบ้ เขาเลี้ยงควายแบบไม่ได้มัดเชือกด้วยนะ เออ อ่ะ มากันต่อครับทุกคน เราเจอน้องเบ้นะครับ <laughs> น้องเบ้นะ เบ้ เออ เออ น้องควายที่นี่เขาไม่ได้มัดไว้นะ เบ้ เบ้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ แล้วกันนะ ตอนนี้เราอยู่ลงมาด้านล่างของสะพานนะครับ เออ นี่ดิ ก็อยู่ไม่ไกลจากรีสอร์ทม่อนเปิงมางนะ <coughs> ที่อำเภอบ่อเกลือเรามีตำบลทั้งหมดสี่ตำบลนะครับ ตำบลสี่ตำบล แล้วก็มีตำบลบ่อเกลือเหนือ ตำบลบ่อเกลือใต้ ตำบลภูฟ้า ภูฟ้า ตำบลภูฟ้าก็จะมีเป็นโครงการหลวงนะครับ แล้วก็มีพระตำหนักของพระเทพอยู่ สมาเตอร์ เรามากันที่ต้นไม้ใหญ่นะ ภาษาเมืองสมานะครับ หมายถึงว่าขอขมาในการที่เราแบบ สถานที่ต่างๆนะที่เราเข้าไป บางครั้งบางคนแบบจิตอ่อนจิตไม่แข็งนะ อาจจะเก็บไปฝันได้นะครับ ตอนกลางคืน อ่ะ ต่อนะครับ ตำบลที่สี่ก็เป็นตำบลดงพญานะ ตำบลดงพญาจะอยู่โซนเหนือนะครับ จริงๆแล้วอำเภอบ่อเกลือแยกมาจากอำเภอปัวนะ แต่ก่อนอะเป็นตำบล เป็นอำเภอปัว แล้วก็แยกออกมา หลักๆเลยอำเภอบ่อเกลือเนี่ย จะมีที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร signature ใช่ไหม ก็คือเกลือที่ตามชื่อเลยนะ เกลือก็จะแบ่งเป็นเกลือขาว เกลือขาวนี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่รู้จักกันอยู่แล้วเนาะ ถ้ามาบ่อเกลือก็จะไปที่บ้านบ่อหลวงนะ อยู่จุดศูนย์กลางเลยนะครับ ที่อำเภอ ตัวอำเภอเลย ส่วนเกลือสีชมพูก็จะอยู่โซนเหนือนะครับ ใกล้ๆกับ เลยขึ้นไปที่ต้นแม่น้ำน่านนะครับ เลยโซนเหนือนู่นไปอีก เออ แต่ลำน้ำที่ผมอยู่เนี่ยคือลำน้ำมางนะ บ่อเกลือ อำเภอบ่อเกลือจะอยู่ในป่าใหญ่เลยนะครับ มีหลายลำน้ำมากๆเลย แล้วก็จะเป็นธรรมชาติแบบ ส่วนใหญ่ชาวบ้านนะจะอยู่กับธรรมชาติเลยนะ หากินของป่า เข้าป่าวันหนึ่งก็เข้าไปเป็นทั้งวันอะ ทั้งวันทั้งคืนก็มี บางคนก็ไปนอนในป่าเลยนะ เป็น 3 วัน 5 วันอะไรเงี้ย เออ ชีวิตที่เนี่ยคือการที่แบบ survivor จริงๆนะ นึกถึงตอนที่โลกเราไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีน้ำใช้อะไร เออ การเอาตัวรอดในป่านี่แบบสุดยอดมากเลยนะครับ แล้วที่เนี่ยเด่นเรื่องพวกจักสานด้วยนะ เกี่ยวกับเครื่องหวายอะไรพวกเนี้ย เออ ที่หมู่บ้านสปันนะครับ เขาทำเยอะมากเลยนะ แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยคือหวายจะเริ่มหายากแล้วนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีละ <coughs> นี่น้องควาย ที่พามาดูก็คือ จะเป็น ปลาที่เนี่ย ที่ผมถ่ายมาตะกี้นะอยู่ตรงนู้น คือส่วนใหญ่จะ ขึ้นมาวางไข่อะเหมือนทวนน้ำจากตรงนู้นขึ้นมาทวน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 แล้วก็ว่ายขึ้นมา แล้วที่เขตอนุรักษ์เนี่ย ปลาก็จะมาเหมือนวนวนวนอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเข้าไปดูอีกนิดนึงกัน นี่เห็นไหมทุกคน เนี่ยดูดูดูโอ้โห ผมก็เพิ่งเคยมาเห็นครั้งแรกนะครับ ปลา เป็นแบบนี้เลย ช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมกันนะเราก็จะเห็นแบบว่าโดด ว่ายน้ำอะไรกันพักผ่อนนะ ก็พูดต่อเรื่องตะกี้นะครับตะกี้เราคุยถึงเรื่องของการทำหวายใช่ปะ มีพวกหวายมีพวกเกลือนะครับที่นี่ แล้วก็ธรรมชาติเลย โอ้โห ดูดิทุกคน ช่วงที่ น้ำหลากหรือช่วงที่น้ำเยอะน่าจะอยู่เต็มนี่เลยนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูดู น้องควาย เดี๋ยวไปดูกันนะตามติด <laughs> พาดูธรรมชาติ ไอชิฟฟ่อนไปไหนแล้วเนี่ย สวัสดีครับ ครับ เล่นนานหรือยัง ระวังไม่สบายนะ ระวังเป็นหวัดนะ อยู่บ้านไหนอะอยู่บ้านไหน นาขามนี่นะ อยู่บ้านไหน นาขาม อ๋อ ก็ จริงๆจุดนี้ผมว่า ขยะเยอะอยู่นะ แต่ก็นะ เขาน่าจะมีการมาเก็บกันนะครับ แต่ละช่วงเนาะบ่อเกลือบ่อเกลือ นี่ บรรยากาศดีอยู่นะ หน้าร้อนเอาไว้คลายร้อนได้อยู่ เฮ้ย น้องไปไหนแล้วน้องไปไหนแล้ววะ โอ้ย นี่นู่นไงขึ้นไปข้างบนละ เมื่อกี้ผมมีเรื่องที่จะคุยอะไรไม่รู้เรื่องหนึ่งนะ <laughs> แต่ว่าลืมไปละใช่เถอะ เดี๋ยวก็นึกได้ก็ค่อยคุยกัน ชิฟฟ่อน ชิฟฟ่อน โอเค ทุกคน เรากลับรีสอร์ทแล้วนะ ขึ้นไปทางลัดแล้วกันเนาะ เพราะว่า อุ๊ย เชี่ยอะไรวะ อ๋อ ขึ้นไปทางลัดนะครับ ตรงนี้ ลงไปได้ อุ๊ย นี่ ขากลับเราไม่ต้องปั่นเลยนะ เพราะว่ามันเป็นทางเหมือนลงเนินอะ เขาคล้ายๆกับลงเนินนะ เออ โอ้โห น้ำก็น่าแช่นะ แต่ว่ามีอสุจิปลาคงไม่น่าแช่ละ อ่ะ เอามาครับ ต่อกัน แบบนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปรีวิวที่พัก อำเภอบ่อเกลือ ชื่อม่อนเปิงมางนะครับ ทุกคน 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 นี่เราถึงแล้วนะ ไม่ไกลจากที่พักนะ ที่พักก็จะรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ มาถึงหน้าที่พักเราจะเจอเป็นดอกไม้เยอะ อ๋อ สวัสดีครับ มาเที่ยวครับ <laughs> โอเค เราอยู่กันที่ม่อนเปิงมางนะครับ สังเกตได้ว่าที่นี่ดอกไม้เยอะนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู มีแบบเยอะมากเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรไม่รู้ ดาวกระจาย เออ ดาวกระจาย ดีๆๆ ให้ดูบรรยากาศ งามปะล้ำปะเหลือ เออ รีสอร์ทที่ม่อนเปิงมางนะ จะเน้นดอกไม้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยนะ กับกาแฟร้านอาหาร เอาแล้วไอ้ตัวนี้ ชิฟฟ่อน ชิฟฟ่อน <coughs> เปียกหมดเลย เออ เปียกหมดเลยนะครับ เปียกหมดเลย ดูดิ เดี๋ยวขึ้นไปดู นี่ นี่ น้ำมันเป็นฟองนี่ เนี่ยทุกคน เห็นปะ น้ำมันเป็นฟองแบบนี้เลย เมื่อกี้ที่เราเจอปลาเยอะๆ นั่นแหละครับ ปลาปล่อยน้ำเชื้อออกมาผสมพันธุ์กันละ นี่ อันนี้เขาก็ปลูกดอกไม้นะ บรรยากาศดีมาก นี่ครับทุกคน เรามาถึงแล้วที่ม่อนเปิงมางนะครับ ม่อนเปิงมางเขาก็จะมีเป็นร้านอาหารคาเฟ่นะ แล้วก็ในสวนหย่อม ร้านอาหารที่พักในสวนหย่อม สวนดอกไม้ เออ นี่ บรรยากาศดีมาก เออ แต่ให้ดู ให้ดู ให้ดู ดอกไม้เยอะจริงที่นี่นะ ไม่อยากให้พลาดเลย ครับ โอเค สวยมากเลยนะ ที่บ่อเกลือนี่เป็นอะไรที่อยู่ในธรรมชาติแล้วก็เงียบสงบจริงๆเลยนะครับ ถ้าใครที่กำลังแบบอยากจะฮีลใจอยู่กับธรรมชาตินะ แนะนำเลย นะฮะ ที่นี่เขาก็มีจักรยานให้ปั่นเล่นด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟกันนะ สวัสดีครับ ขอเอาเป็นอเมริกาโน่ร้อนแล้วกันนะครับ ขอเอาอเมริกาโน่ร้อนนะครับ กิน ว้าว ทุกคนครับ ดูเลย ที่นี่ ที่ม่อนเปิงมางเราจะได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเลยนะ ธรรมชาติจริงๆเลย นี่ผมเองอะ สวัสดีครับ เขาเรียกว่าตัว น่าจะมีชื่อเรียกอยู่นะ เหมือนน้องอะไรวะ หมีเนยอะ แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าหมีเฉยๆหรือว่าอะไรนะ เออ โอเค ตัวใหญ่มากเลยนะ ดูมาเทียบกับผมดิ อ่ะ เอามาใส่ให้หน่อย นี่ทุกคน อ่ะ ให้ดู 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 อินเสิร์ต อินเสิร์ต นี่ครับ ถ้าเราดู พาดูห้องน้ำนะ เออ บรรยากาศแบบนี้เลย เนี่ยติดน้ำนะครับ ที่นี่ก็จะให้สบู่แบบซิกเนเจอร์จากบ่อเกลือเนาะ เออ บ่อเกลือ บ่อเกลือ นี่เป็นสมุนไพรเลยนะ